โอแม่โจ้ของเราแต่ก่อนเป็นป่าดงดอนไร้ความงาม
สวัสดีครับ ผมอาจารย์ดรสุกรีอยู่สุข คณบดีมหาวิทยาลัยแม่โจ้แพร่เฉลิมพระเกียรติ อีกหนึ่งบทบาททำหน้าที่อวส่วนหน้าดูแลจังหวัดแพร่ทำหน้าที่กำกับดูแลโครงการ ยกระดับเศรษฐกิจสังคมรายตำบลแบบบูรณาการ หรือที่เราเรียกว่ามหาลัยสู่ตำบลสร้างรากแก้วให้กับประเทศ จากผลกระทบจากโรคโควิด -19 เกิดปัญหามากมายในประเทศไทย โครงการนี้มหาลัยแม่โจ้แพร่เฉลิมพระเกียรติได้ดูแลทั้งหมดจำนวนทั้งสิ้น 37 ตำบลในจังหวัดแพร่และอีก 9 ตำบลในจังหวัดอื่นๆ โครงการนี้มีกิจกรรมเช่น การยกระดับผลิตภัณฑ์ชุมชน การท่องเที่ยว เศรษฐกิจสร้างสรรค์ เกือบ1 ปีแล้วครับ ที่มหาวิทยาลัยและน้องๆในระดับตำบลได้ทำกิจกรรม ขอเชิญมาร่วมงานมหกรรม U2T การขับเคลื่อนเศรษฐกิจชุมชนสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน ภายในงานจะพบกับการดำเนินงานของพวกเรา 46 ตำบล ขอเชิญมาดู มาชม มาชิม มาช็อป มาดูการพัฒนาตำบลโดยน้องๆของพวกเราครับ
ทั่วทั้งดินแดนรวมรักเป็นปึกแผ่นณแดนดินของไทย